สวัสดีครับไก่ป่าครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราขึ้นชกคู่เอกนะคู่เอกในช่วงถ่ายทอดทางทีวี 2 for you เจอกับ
แสนซนครับ
เคยเจอมาไหม
เคยครับ
กี่รอบ
สองครับ
เป็นไงครับ
ชนะทั้งสองครับ
หรออ๋อชนะมา2รอบเลยแต่ว่าไม่ได้ชกมวยรอบนะ
ชกมวยรอบ ตอน 122ครับ
ที่ลุมพินี อ๋อเคยชนะมาที่มวยรอบลุมพินีแล้วครั้งหนึ่งและอีกครั้งหนึ่งอะครับ
ครั้งหนึ่งไปชกที่บุรีรัมย์ครับ
ก็ชนะอีกอ๋อแต่ที่บุรีรัมย์นี่ครบยกนี่สูสีนะ ใช่ไหม
ครับ
เรามาเร่งยกสุดท้ายปะ
ใช่ครับ
4ยกเราก็เหมือนจะ เป็นรองเล็กๆมั้ง
ก็ ได้ไปถอยยกสี่ แล้วอาการไม่ดีปลายยกสี่ครับ
แล้วก็ชิงดำแล้วก็เฉือนนิดเดียวเองอ๋อที่บุรีรัมย์ล่าสุดสูสีนี่
ครับ
เป็นไฟท์ที่3การเตรียมตัวเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม ดีกว่าเดิมด้วย
ดีกว่าเดิมซ้อมอยู่เพชรยินดี
ครับ
นะครับเก็บตัวกี่วัน
21 วันเต็ม
ก็3 สัปดาห์ลงนวมกับใครบ้าง
ลงดีเซลเล็กพี่เพชรมรกต
ครับ
เอ้ย ไม่ใช่ พี่มรดกเพชร
ก็มวยที่ใช้หมัดเก่งๆก็ลงนวมด้วยกัน
ครับ
น้ำหนักวันนี้ลดเท่าไหร่ครับ
ปอนด์.3ครับ
ครับไม่มีปัญหามวยรอบนี้เป็นไฟท์ที่2ละไฟท์แรกเราชกกับใคร
ชนะดอนคิงครับ
ชนะดอนคิงแล้วก็นี่เป็นไฟท์2ถ้าชนะไฟท์นี้ก็โอกาสเข้ารอบต่อไปนี่ก็สูงเลยนะ
ครับ
มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
วันนี้ต้องเตรียมอะไรพิเศษ
เตรียมแรงอย่างเดียว
ทุกลูกอ๋อแรงอย่างเดียวเหรอ นึกว่าเตรียมอาวุธอะไรเป็นพิเศษนะครับส่งท้ายครับปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
21ครับ
จากจังหวัด
ขอนแก่นครับ
พูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับ
ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับ น่าจะเป็นคู่เดือดนะ
ครับ
คู่เราไก่ป่ากับแสนซนเพราะว่าต่อยกันที่บุรีรัมย์โอ้โหไม่รู้กี่ตลบเลย
ครับ
นี่คือไก่ป่านะครับซ้อมอยู่เพชรยินดีนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับแสนซนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาชั่งได้เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเกินอยู่.5
ครับไม่มีปัญหาเนอะ
ครับ
มวยรอบ CP เมจิเงินล้านนี่เป็นนัดที่2ป่ะนัดแรกเป็นไงครับ
นัดที่สอง ชนะน็อกโดโด้ครับ ยกสาม
ยก 3เลยแล้วก็มานัดที่2นี่เจอคู่ปรับเก่า
ครับ
ไก่ป่าพอวิเศษยิมเจอมา2รอบ
ครับ
เป็นยังไงบ้างอะ
พลิกแพ้สองรอบ
ใช้คำว่าพลิกแพ้แสดงว่าเราไปก่อนทั้ง2รอบเลย
ครับ
บุรีรัมย์เอาล่าสุดดีกว่าเป็นไง
บุรีรัมย์ก็เบียดครับ
เบียด
ครับ
ต่อยเขาเมาด้วยนะ
ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็ชูไหนก็ได้ครับหมดยกห้า
อ๋อครบยกนี่แบบเบียดคู่ขี้เลยออกไหนก็ได้
ครับ
นะครับการเตรียมตัวเป็นไงบ้างครับตนไฟนี้
เต็มร้อย
ครับซ้อมอยู่
เอรอนครับ
ปั้มกับใครอ่ะ
อ้ำกับเฟสรับปีใหม่พวกนี้
ตระกูลเอราวัณที่ตอนนี้ชกอยู่ก็ซ้อมอยู่ด้วยกัน
ครับ
ดูเนื้อตัวโอ้โหยอดเยี่ยมเลยตอนนี้ไปปล่อยเท่าไหร่เนี่ยแสนซน
62ครับ
62ก็ลดไฟนี้ก็3โลถึงไหมไม่ถึงด้วยมั้ง
ประมาณ5 โลครับ
เอ้ยถึง5โลเหรอ62ต่อย126ไม่ถึง
ประมาณ
ถึงเหรอ
สร้างมาสร้างวิ่งนะ นัดไหน
3โลมั้ง
ครับ
ประมาณ3โลกว่า
57 126
อ๋อถ้า126นี่57ใช่ไหม ไปปล่อยแล้ว6เท่าไหร่62เหรอ
ครับ
อ๋อก็ลดประมาณ5โลเลยเนี่ย
ครับ
แต่ดูตัวเราเล็กนะ
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว วันนี้แสนซนจะวางเกมไว้ยังไง
ก็
เดินหน้าบวกหรือว่าจะใช้ฝีมือ
ใช้ฝีมือครับ
ใช้ฝีมือโอ้คิดนานหน่อยนะ คิด <laughs> อยู่ว่าจะเอาแผนไหนดีใช่ไหม เขามีอะไรน่ากลัว
เข่าครับ
เขาตัวใหญ่นะแทงเจ็บนะ แสนซนนี่คนที่ไหนครับเนี่ย
สงขลาครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับน้องชาย
23ครับ
ฝากแฟนมวยนิดนึงสิวันนี้ชกคู่เอกเลย
ก็ ฝาก FC เอราวัณแล้วก็ฝาก FC ทางใต้ครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับไม่ผิดหวังนะ
ครับผม ครับ
โอเค